หมูสับที่ได้มาก็มาปั่นใส่เครื่องเลยแก เพราะว่าเขาบดมาให้เราละเอียดแล้ว เหลือแค่เรามาทำให้มันแบบเป็นแบบนัวๆละเอียดอย่างเงี้ยนะคะ นี่ เด้งดีมาก ปรุงอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ใส่น้ำแข็งน็อกไว้ด้วยตอนที่เครื่องปั่น เรียบร้อยแล้วเราก็จะเอาใส่ Tupperware นะ เพื่อที่จะไปแช่ฟิตไว้อีกหนึ่งชั่วโมงนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราค่อยจะมา test ดูว่า มันจะเด้งอร่อยฟูแค่ไหนนะจ๊ะเพื่อนๆ อุ้ยดูสวยมากเลย สวยที่สุดค่ะ ชมตัวเองรอบนี้เป็นอาการทำหมูเด้งที่ประสบผลสำเร็จ ดูจากอาอาการก็รู้แล้วเห็นไหมอ่านี่เรามา test ต้มต้มต้มดูนะคะว่ายังไง มันเด้งนะแก ฉันลองแล้วแหละแต่พูดฉันทำจะสับให้ดูว่ามันเด้งจริงๆเดี๋ยวจะจะกินให้ดูนะคะ
อร่อยมาก เด้งดีสุดๆ อืมโคตรอร่อยเลย